แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 13 มีนาคม 2566 เราจะมาอัปเดตจากประกันสังคมกันนะคะ นับถอยหลังเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมปี 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมประจำปี 2566 ได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 นะคะ ผ่านช่องทางไหนบ้างมาอัปเดตกัน และก่อนไปอัปเดตรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 และมาตรา 39 เปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคม ปี 2566 หรือเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีได้ตามต้องการ และความสะดวกของผู้ประกันตน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ ช่องทางเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมปี 2566 นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 สามารถดำเนินการเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีได้ผ่าน 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ยื่นแบบการเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ หรือสปส 9-02 ได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัด สาขาทุกแห่งทั่วไทย ช่องทางที่ 2 ทำรายการผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th ช่องทางที่ 3 ทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน SSO Connect และช่องทางที่ 4 นะคะทำรายการผ่าน Line Official SSO โดยเพิ่มเพื่อน @SSO ไทย กรณีเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันแล้วไม่จำเป็นต้องยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมอีกนะคะ วิธีเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมปี 2566 นะคะ 1. ยื่นแบบการเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์สปส 9-02 ได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร จังหวัดสาขาทุกแห่งทั่วไทย 2 ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th โดยเข้าเว็บไซต์เพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ เลือกสมัครสมาชิก จากนั้นกดขอเปลี่ยนโรงพยาบาล เลือกเหตุผลการเปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะ จากนั้นเลือกโรงพยาบาลใหม่ที่ต้องการ และกดยอมรับข้อตกลงพร้อมบันทึก 3 ผ่านแอปพลิเคชัน SSO Connect โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SSO Connect นะคะ จากนั้นลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน รอยืนยันตัวตนผ่านระบบ OTP เลือกเมนูเปลี่ยนโรงพยาบาล เลือกโรงพยาบาลที่ท่านต้องการ จากนั้นกดยืนยันและรอตรวจสอบ 2-3 วันทำการนะคะ 4 ผ่าน Line OA สำนักงานประกันสังคม ด้วยการแอดไลน์ @SSO ไทย จากนั้นเลือกข้อมูลของฉัน กรอกข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิก เลือกเมนูเปลี่ยนโรงพยาบาล เลือกเหตุผลการเปลี่ยนโรงพยาบาล เลือกโรงพยาบาลใหม่ที่ต้องการ จากนั้นกดยอมรับข้อตกลง พร้อมยืนยันนะคะ หลักเกณฑ์การเปลี่ยนสถานพยาบาล เปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีได้ปีละ 1 ครั้ง ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 มีนาคมของปีถัดไปนะคะ เปลี่ยนสถานพยาบาลระหว่างปีกรณีมีเหตุจำเป็น เช่น ย้ายที่อยู่หรือย้ายที่พักอาศัย หรือพิสูจน์ได้ว่าผู้ประกันตนมิได้เลือกสถานพยาบาลด้วยตนเอง ให้ยื่นเรื่องภายใน 30 วัน นับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมปี 2566 จนถึงวันนี้จนถึง 31 มีนาคม 2566 นี้เท่านั้นนะคะ